สวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องโครงหลังคาเหล็ก มาดูใหม่นะครับผมมาเริ่มใหม่นะครับสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับผม มีหลายท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ว่าสไตล์ทีมทำงานของทีมงานเรานะครับทำยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาเริ่มแบบละเอียดเลยนะครับ เอาใหม่เลยนะครับ คือในคลิปก่อนๆนี้อาจจะไม่มี ท่านใดที่ไม่ได้เข้าไปดูก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นหรือหมาแหงนที่เราเรียกกันนะผมเป็นงานบ้านๆนะครับ เป็นงานบ้านๆงานต่างจังหวัดนะครับผมจะใช้เหล็กกล่อง โดยหลักๆ ผมจะใช้เหล็กกล่อง4 คูณ 2 นิ้วกาวาไนท์นะครับ วันนี้ผมจะเอาโครงบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับ หลังเดิมที่เราเคยใช้นะครับ ผมจะเอาหลังนี้เลยนะครับ มาเทียบให้ดูนะครับ บ้านเป็นบ้าน2ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำ1ห้องครัวมีระเบียงหน้าบ้าน นะครับ ระยะเสาตรงนี้จากตัวในบ้านที่ลูกศรสีเหลือง ดึงเมื่อกี้นะครับ ผม9เมตรนะครับ แต่ตัวระเบียงใน2เมตร50นะครับ ด้านสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ ผม ว่าผมจะแยกโซนนะครับ วันนี้ผมจะมาประกอบเรื่องโครงถักเมนหลักนะครับ ตามสไตล์ทีมงาน Pipat ช่างสร้างบ้านสำหรับมือใหม่นะครับ ผม คือบางท่านถ้าไม่ได้ดูจากคลิปแรกๆก็จะไม่เข้าใจเลยนะครับ หลังจากที่เราถอดแบบเสาอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะประกอบเหล็กนะครับ ผมจะวิธีทำของผมจะใช้ประกอบที่พื้นนะครับ ประกอบโครงถักที่พื้นเลย อย่างนี้นี่คือสไตล์ทีมงานเราทำนะครับ คือท่านอื่นก็อาจจะมีวิธีอื่นนะครับ แต่ว่าของเราจะทำลักษณะนี้เลยนะ เราจะประกอบตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำแบบให้ดูนะครับ ทีละขั้นตอนเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงสำหรับมือใหม่ให้เข้าใจเลยนะครับ แต่ว่าผมจะแบ่งเป็นสัก 3-4 ตอนนะครับ เพราะว่าเรื่อง ละเอียดนะครับ ยาวหลายอย่างนะครับ ผมไม่ใช่ละเอียดแล้วมันหลายอย่าง ขั้นตอนหลายอย่างแต่ว่าเดี๋ยวจะมาให้ดูวันนี้จะให้ดูเรื่อง ประกอบตัวถักเมนหลักนะครับ ผมว่ายังไงนะครับ ว่าวิธีทำของเรายังไงเพื่อ เวลาเราวัดก่อนขึ้นจะได้ไม่ผิดนะครับ จะได้เป็นแนวทางสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับ ผม เราจะวัดเลยนะครับ ตัวเลขที่จะวัดได้จากริมนอกถึงริมนอกของเสาตัวบ้านตัวนี้ก่อนนะครับ ยังไม่รวมระเบียง เราได้9เมตรนะครับ เราก็จะประกอบตัวถักเมนหลักเลยนะครับ ตัวนี้ เราจะทำอยู่ที่ความยาวให้ได้อยู่ที่8เมตร95เซนหรือ8เมตร96แล้วแต่ความกว้างของเหล็กเพราะว่าเราจะใช้เหล็ก4คูณ2นิ้วนะครับ ผมตัวนี้จะยาวนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาเสในตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นอาเสนะครับ ผมเป็นทั้งอาเสจันทันแล้วก็ดั้งนะครับ ผม ความสูงของดั้งตัวนี้อยู่ที่80เซนนะครับ ยื่นข้างหน้า80นะครับตอนนี้แต่ยื่นข้างหลังนี่75เซนนะครับ ผมหางที่ยื่นของจันทันนะครับ ดั้งตัวหน้านะครับสูง80เซนครับผมตัวกลางเนี่ย จะสูงประมาณ43เซนประมาณนะครับ ผมแล้วแต่ความ slope ของหลังคานะครับ ผม ส่วนตัวหลังนะครับ ตัวเสาหลังเนี่ยก่อนถึงห้องครัวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ17เซนเนี่ยตัวนี้43เซนนะครับ ตัวนี้ ประมาณนะครับ ผมก็คือเราไปดึงดูตามแนว slope ของหลังคาก็จะตัดเอียงนะครับ ส่วนตัวนี้ประมาณ17เซนนะครับ คือ slope ตามนี้นะครับ ผมข้างหน้า80นะครับ ประมาณ5องศานะครับ ผม แล้วแต่ความสูงที่เราชอบด้วยนะครับของดั้งอันนี้ผมเอาตัวหน้าเนี่ย80 เซนนะครับคือระยะห้องตัวนี้เนี่ย ระยะห้องเนี่ย3 เมตร 3 เมตร 50 3 เมตร 50นะครับผม เนี่ยผมจะใส่เป็นสีน้ำเงินก็คือเราจะต้องใช้เหล็กหนานะครับเป็นตัวหลักส่วนตัวบนในจันทันยาวประมาณ10 เมตร 55ให้เราต่อเหล็กให้ยาวไว้ก่อนนะครับผมเอาไว้ขึ้นไปดึงเอ็นตัดข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ ปลายตรงนี้ที่ลูกศรชี้เนี่ยเอาไว้80 เซน ส่วนด้านหลังเนี่ย75 เซนนะครับเพราะว่าชายคาเราจะยื่นเบ็ดเสร็จแล้วจะยื่น80 เซนตัวหน้าต้องมากกว่าเพราะว่า เราจะไว้เผื่อตัวประกบหน้านะครับที่ลูกศรชี้ใส่สีน้ำเงินนี่ก็คือดั้งนะครับผม เนี่ยครับเราจะทำอย่างนี้นะครับผมคือระยะเสาเมื่อกี้ที่วัดไว้9 เมตรแต่เราต้องทำ8 เมตร 95หรือ8 เมตร 96แล้วเราก็มาประกอบตัวสีขาวเพิ่มเมื่อกี้เราใส่สีน้ำเงินไปแล้วนะตัวดั้งนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือตัวถักเมนหลักเราจะประกอบทีเดียว3ตัวเลยทำได้ตัวแรกเป็นแม่พิมพ์แล้วเอาตัวที่2วางประกบบน ประกบบนประกบบนและเชื่อมไว้ให้แน่นแล้วก็เอาให้เหมือนกันระดับจะได้เท่ากันนะครับผม เวลาเราทำอย่าให้บิดไม่เบี้ยวนะครับเพราะถ้าบิดเบี้ยวเนี่ยรีบแก้ไขถ้าเอาขึ้นแล้วยากนะครับผม เนี่ยครับเหล็กตัวสีขาวเราอาจจะใช้เหล็กที่มีความบางนิดนึงเสริมก็ได้นะครับเพื่อประหยัดเหล็กนะครับผม แล้วแต่เรานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวที่ว่าเราทำไว้8 เมตร 95 8 เมตร 96เราจะเอาตัวนี้ประกบหน้ายาวเลย ตัวบ้านกว้าง7 เมตรเราก็จะทำ7 เมตรเลยนะครับ ตัวที่ใส่สีน้ำเงินเนี่ย4ตัว เอาไว้วางจันทัน ถ้าเราจะเอาไว้กลางเลยตัวเดียวก็ได้แต่ระยะห่าง3 เมตร 50ของห้องเนี่ยมันจะอยู่ที่เมตร 70ถ้าเหล็กว่าเหล็กเราแล้วแต่งานนะครับผมเหล็กเราหนาพอเราก็ใส่ตัวเดียวก็ได้แต่ผมจะใส่2ตัวนะครับผม ไว้วางจันทัน2ตัวนะครับ เราจะวัดหารเราก็เสริมตัวสีน้ำเงินให้ตรงเลยนะครับ เวลาวางจันทันจะได้ง่ายนะครับผม วัดหารพื้นที่ไว้ก่อนที่จะขึ้นนะครับผม ก่อนที่เราจะขึ้นติดตั้งอันนี้คือเราประกอบจากพื้นเลยนะครับ พอเสร็จแล้วก่อนที่เราจะประกอบ จะยกขึ้นไปประกอบข้างบนเพจนะครับผมเราทำเพจเรียบร้อยเราต้องตั้งเสาเพื่อไว้ค้ำยันนะครับผม ไว้ประคองนะครับผมประคองตัวถักเมนหลักเวลาเราขึ้นจะได้ไม่เอียงไปเอียงมาแล้วมันก็ง่ายกับการทำงานนะครับผม วิธีขึ้นง่ายครับใช้นั่งร้านตั้งสองหัวแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับใช้คนยกขึ้นได้เลยไม่หนักนะครับผม แต่ถ้า เรากลัวหนักเราก็อย่าเพิ่งประกอบหมดก็ได้นะครับไม่หนักไม่หนักนะครับผมลองยกมา15 เมตร12 เมตรก็ยกมาแล้วนะครับเราใช้เหล็ก4 นิ้วเนี่ยครับเราจะรัดตัวนี้รัดด้วยสเนาะหรืออะไรก็ได้ใช้สเนาะขันเอานะครับ สำหรับนายช่างก็จะพอรู้จักนะครับผมแต่ท่านใดที่ไม่มีพื้นฐานในช่างนี่ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับผม เนี่ยครับผมเลยใส่สีเหลืองๆไว้นะครับเหล็กคือเราจะใช้เหล็กอะไรก็ได้ใช้อะไรก็ได้ใช้ไม้หน้าสามก็ได้ที่มีตรงๆนะ ไปมัดเพื่อประคองนะครับเวลาเรายกขึ้น เราไม่ต้องใช้คนเยอะนะครับผม แล้วก็จะมีค้ำยันนะครับผมเนี่ยค้ำยันที่อยู่ตรงนี้ เพื่อไม่งั้นเสาตัวที่สูงนี่จะเอ็นไปเอ็นมาแต่เสาที่2ที่3จริงๆก็มีนะครับแต่ว่าผมไม่ใส่นะครับเดี๋ยวจะงงนะครับที่ลูกศรชี้คือค้ำยันนะครับเราจะใส่ตัวหน้านี่เพราะว่าจะสูงนะครับแล้วก็ใช้คนช่วยประกับช่วยจับประกบเอานะครับ เอาให้ได้ดิ่งก็ง่ายนะครับ เราก็ดันขึ้นแล้วก็เชื่อมติดกับเพจได้เลย นะครับง่ายๆนะครับ คือเวลายกขึ้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอน ยกตัวถักเมนหลักขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมให้ดูแค่ขนาดนี้ก่อนนะครับ เพราะว่านั้น <laughs> ยาวไปเดี๋ยวจะงงนะครับ ผมเอาทีละขั้นตอนนะครับ วันนี้คือการประกอบตัวถักเมนหลักนะครับ ผมกับเตรียมที่เราจะขึ้นนะครับผม แต่อย่าลืมนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องเซตแผ่นเพจระดับที่ เราต้องการนะครับ ผมจะเอาไว้จากพื้นถึงหัวเสาเพจเนี่ย3 เมตรนะครับผม เนี่ยครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการยกตัวนี้ขึ้นติดตั้งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูตอนต่อไปนะครับผม นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองไล่ทวนดูนะครับสำหรับนายช่างมือใหม่เท่านั้นนะครับ ผมท่านใดที่มีวิธีอื่นดีกว่าก็แนะนำด้วยนะครับผม เนี่ยครับ นี่ตัวนี้คือผมใส่เป็นสีน้ำเงินหมดคือเหล็ก จริงๆก็เหล็กสีเดียวกันผมใช้เหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับผม เอาไว้ให้ดูเพื่อให้แตกต่างเฉยๆนะครับ สี ครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ